บอกนิดนึงอย่างลูกค้าที่แบบว่าอยากหายไวกินเยอะอย่างเงี้ยค่ะไม่ควรทานชาแทนน้ำนะคะย้ำนะอย่าทานชาแทนน้ำเพราะชาตัวนี้คือตัวถ่ายพิษถ่ายของเสียทั้งระบบร่างกายหัวจรดเท้าดังนั้นถ้ากินแทนน้ำเหมือนเรากระทุ้งพิษออกตลอดเวลา ธาตุมันจะเสียเขาเรียกว่าสมดุลของร่างกายมันเสียทำให้ร่างกายมันร้อนจะรู้สึกวูบวาบตลอดเวลาหรือจะปวดตามเนื้อตามตัวตลอดเวลานะคะปวดแข้งปวดขาบางคนแบบฉี่ออกเยอะฉี่ร้อนอย่างเงี้ยค่ะปวดหัวมึนหัวเนี่ยเขาเรียกว่ามันเกินโดสถ้ากินแทนน้ำไม่ได้ดังนั้นวันละ 1-2 แก้วก็พอแล้วก็จิบน้ำเปล่านะคะจิบน้ำเปล่าระหว่างวันเยอะๆนะคะเพื่อถ่ายพิษออกถ้าคนไหนรู้สึกว่ากินเข้าไปแล้วรู้สึก ปวดเนื้อปวดตัวนะคะปวดหัวเยอะกว่าเดิมให้ถอยออกมาก่อนกินเว้นวันหรือ 2-3 วัน1ครั้งหรือต้องปรับชาอย่างเงี้ยค่ะให้มันอ่อนลงสมมุติพี่ใส่น้ำเท่านี้ชงเสร็จก็ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปอีก2ส่วนให้มันเจือจางและไม่ต้องกินตอนร้อนจัดแค่นี้ค่ะวิธีปรับง่ายๆนะคะแต่ถ้าใครยังปรับไม่ถูกอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีอาการผลข้างเคียงออกตลอดคือมันเป็นการกระทุ้งพิษหรือกระแทกพิษในเส้นเลือดของเราออกต้องกินให้ตามร่างกายนะคะถ้ามีอาการผิดปกติมีผลข้างเคียงให้รีบปรึกษาเพื่อจะได้ชงให้ถูกต้องนะคะตามโดสของร่างกายของตัวเองเนาะ